สวัสดีพี่น้องชาวแอลออนทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาตอบคำถามพี่น้อง ว่าบางคนโทรมาสอบถามว่า ไอ้ฮ่องเต้เอวอ่อนปีหน้านี่สิมีรุ่น4อ่อนบ่ว่าซั่นว่าคันสมมุติว่าสิซื้อรุ่น3อ่อนย้านช่างอึ่งเฮ็ดรุ่น4อ่อนออกมาเนี่ย สิเสียดายนำก้นว่าซั่นเพิ่นว่า ก็ <laughs> พี่น้องก็ได้รุ่น4อ่อนนี่ยังคิดบ่ทันออกนะครับว่าสิมันอ่อนหม้องใดอีกเพราะว่าไอ้รุ่น3อ่อนนี่ผมว่ามันสมบูรณ์แบบแล้วมันโอเคมากแล้วนะครับว่าพี่น้องที่เอาไปใช้ทุกคนก็คือใช้ดีแล้วนะครับ สำหรับรุ่น3อ่อน4อ่อนนี่คิดว่าตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดดอกครับว่ามันบ่รู้ว่าสิไปอ่อนหม้องใดแล้ว3อ่อนนี่มันโอเคแล้วนะครับ สำหรับปีหน้าปี67นี่นะครับก็สิคงรูปแบบเก่านี่แหละครับรูปแบบเก่าว่าอันนี้คือสมบูรณ์แบบแล้วผมว่าโอเคคักแล้วสำหรับรุ่น3อ่อนนะครับ ก็บ่ทันมีดอกพี่น้อง4อ่อน คิดบ่ออกดอกหม้องใดสิไปอ่อนไปอีก สิแม่นผู้ไถแล้วสิอ่อนเอาเองบาดนี้ อันนี้ก็จะเป็นรุ่น3อ่อนคือเก่าเนาะครับสำหรับปีหน้าปี67นี่ครับรูปลักษณ์ก็จะอยู่แบบเก่านี่ล่ะล้อก็จะเป็นแม็ก8แฉกคือเก่า ก็ให้ รูปลักษณ์ก็แบบเก่าเนาะครับ เพราะมันโอเคแล้วนะครับก็จะมีคออ่อน มีแอวอ่อนมีตัวอ่อนแบบเก่านะครับ ท่อนหน้าก็จะเป็นจั่งซี้ สำหรับ พี่น้องผู้ที่มาติดตามใหม่เด้อครับเด้อ ที่สนใจที่อยากได้นี่สมมุติว่าพี่น้องมีหางรถไถรุ่นใดก็ตามต้องถอดเอากล่องสลักผานไถมาให้ผมติดตั้งขายึดให้แบบนี้นะครับ อันที่พี่น้องเห็นอยู่นี่คือของโค้งสยามนะครับของโค้งสยามคูโบต้า ก็ถอดตัวนี้มาแบบนี้ผมก็สิติดตั้งขายึดให้แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเป็นโค้งอื่นก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะครับเป็นกล่องแบบนี้ ก็ถอดกล่องตัวนี้มาคือกัน แล้วผมก็สิติดตั้งให้แบบนี้คือกันนะครับ แต่ถ้าเป็นโค้งของหางสยามคูโบต้าที่เป็นแบบนี้คือบ่ต้องวัดความยาวหางมาเพราะว่าหางสยามนี่มันมาตรฐานเดียวกันอยู่แล้วนะครับบ่ว่ารุ่นใดรุ่นใดมันความยาวมันก็สิส่ำกันเบิดนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นหางรุ่นอื่น บ่ว่าสิเป็นทะเลทองบิ๊กจิ๋วอิหยังก็ตามนะครับที่เป็นรุ่นอื่นที่เป็นกล่องลักษณะจั่งซี้ ต้องวัดมาทุกคันแล้วผมก็สิติดตั้งให้มันพอดีเป๊ะเฉพาะรุ่นไปเลยว่า มันจะมีความยาวเมตร80เมตร90 2เมตรเนาะครับไอ้รุ่นอื่นน่ะมันจะบ่เท่ากัน พี่น้องก็วัดมา เดี๋ยวความยาววัดแบบใดเดี๋ยวผมสิบอกท้ายคลิปอีกทีหนึ่งแต่ที่จริงผมบอกไปหลายคลิปแล้วแต่ว่าพี่น้องบางคนมาติดตามใหม่อาจจะบ่ทันรู้บ่ทันเข้าใจเดี๋ยวผมสิบอกอยู่ช่วงท้ายคลิป สำหรับรูปลักษณ์ก็จะเป็นแบบนี้คือเก่านะครับ นี่ รับประกันความแข็งแรงเนาะพี่น้องของผมนี่คือรับประกันทุกชิ้นงานซื้อไปแล้วมีปัญหาตัวใดที่เกิดจากการที่ผมเฮ็ดบ่ดีนี่ติดต่อมาได้เลยเนาะครับแก้ไขให้ฟรีนะครับคันแม่นสมมุติว่าได้เปลี่ยนก็คือเปลี่ยนให้ฟรีทุกอย่างนะครับ นี่จะเป็นรุ่น3อ่อนแบบนี้คือเก่าเด้อพี่น้องบ่มีเด้อ4อ่อน บ่ต้องสงสัยนะครับบ่ต้องรอว่าสิมี4อ่อนนะครับ 3อ่อนนี่ก็โอเคสุดๆแล้วนะครับดีสุดๆแล้วสำหรับ3อ่อนนี่4อ่อนบ่มีแล้วนะครับ ผู้ลางคนว่าอ่อนที่4ก็ใส่โชคเด้ว่าซั่นว่า ให้มันอ่อนที่4ก็ใส่โชคบัดนี้พี่น้องฟังเด้อโชคนี่อยู่ในไหนาสิบ่มีประโยชน์นะครับโชคอยู่ในไหนาสิบ่มีประโยชน์ แม้แต่รถมอไซค์เฮาขี่นำทางเรียบๆเนี่ยพี่น้องคันมันพ้อหลุมอะ โชคก็ยังบ่เป็นโชคให้เฮาเดะมันยังตึงๆๆๆๆอยู่เดะอันเทียบเบิ่งอยู่ในไหนาโลดมันสิยอกส่ำใดเนาะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดต้องการนิ่มคือ ซื้อเบาะใส่จบเลยนะครับแล้วก็เบาะก็บ่ได้แพงปานโชคเนาะครับ แม่นพี่น้องใส่โชคเข้าไปก็บ่จบเนาะครับก็สิได้ใส่เบาะคือเก่าว่าโชคมันบ่ได้ช่วยหยังให้นิ่มดอก สู้เราซื้อเบาะใส่บ่ได้ซื้อเบาะใส่นี่จบเลยนะครับแล้วก็ ตัวฮ่องเต้นี่ล้อมันจะเป็นล้อแบบเนี้ยมันจะปาดขี้ดินไปมันจะบ่ยอกแรงอยู่แล้วเนาะครับมันจะบ่คือล้อลมคันล้อลมมันแล่นเทิงขี้ไถนี่มันสิยอกยอกคักยอกเบิดมื้อแหล้วครับแต่ว่าล้อแบบเนี้ย ขี้ไถส่ำใดส่ำหนึ่งมันสิปาดไปแล้วมันจะเบาไปเลยนะมันจะบ่ยอกแล้วคันพี่น้องอยากนิ่ม ซื้อเบาะใส่จบนะครับ สรุปเด้อพี่น้องบ่ต้องสงสัยว่าสิมี4อ่อนบ่นะครับบ่มีนะครับบ่ทันได้เฮ็ดนะครับ4อ่อน สบายใจได้เลยซื้อได้เลยผู้ใดที่ รออยู่นี่ตัดสินใจได้เลยนะครับบ่มีรุ่น4อ่อนแน่นอนเพราะว่า3อ่อนนี่โอเคสุดแล้วนะครับ กะผู้ใดที่สนใจก็สามารถโทร สอบถามได้นะครับหลังจากนี้ไปก็จะมีของอยู่เรื่อยๆอยู่ คันสิได้ไถกบฟางก็สิได้ไถกบฟางแหละครับบัดนี้เตรียมของไว้ได้เลยเนาะครับ อันนี้ก็เป็นของพี่น้องเพิ่น ผ่านมาเพิ่นเอามาถิ่มไว้ให้ผมติดตั้งให้เพิ่นบ่ทันได้มาเอาเนาะครับเดี๋ยวเพิ่นก็สิมาเอา นี่ครับถ้าเป็นโครงสยามก็ถอดแบบนี้มา ถ้าเป็นโครงอย่างอื่นก็ถอดแบบนี้มาเนาะครับสำหรับ วิธีการวัดความยาวหางเดี๋ยวผมสิบอกว่าวัดแบบใดนะครับ กล้องสิสั่นจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าผมจับผู้เดียวเฮ็ดมือเดียวนะครับ พี่น้องที่มีรถที่เป็นแบบนี้ที่บ่แม่นโครงสยามนะครับตั้งรถให้ตรง ตั้งรถให้ตรงแบบนี้แบบที่เราสิไถสิใช้งานล่ะ ตั้งให้มันตรงแบบนี้ล่ะ แล้วพี่น้องก็ มันจะมีแป้นตัวนี้เนาะครับแป้นตัวนี้ที่เราถอดกล่องสลักผานไถออก พี่น้องเอาตลับเมตรมากอกลางๆนี่ล่ะ กอแล้วก็ดึงมาจั่งซี้ ดึงมา ข้างบนคือหางรถ ข้างล่างคือพื้นดิน พี่น้องให้ดึงมากลางๆสิเด้อดึงมากลางๆอย่าเอาขึ้นมา อย่าเอาขึ้นมาใส่หางรถแบบนี้มันบ่ถูกนะครับ ให้ดึงมากลางๆแบบนี้ดึงมากลางๆแบบนี้แนวที่ฮ่องเต้อยู่ล่ะ แล้วบัดนี้พี่น้องก็ มายืนเบิ่งนี่ สุดปลายแฮนรถนี่ แล้วก็เหลียวลงไปหาตลับเมตรนี่ ว่ามันได้เมตรเท่าใดเมตร70กับเมตร70เมตร80กับ80เมตร90กับ90เมตร2เมตรกับ2เมตรแล้วพี่น้องก็จำมาบอกผมนี่แหละครับ นี่มายืนด้านข้างเบิ่งสุดปลายแฮนจั่งซี้ล่ะ ได้เท่าใดก็คือเท่านั้นนะครับ นี่ล่ะวิธีวัด ก็คิดว่าพี่น้องสิเข้าใจเนาะคันบ่เข้าใจตัวใดก็จั่งค่อยโทร หาผมอีกเดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรไว้นะครับเนาะ ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ